เนื่องกันที่ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม ซี ในนัดสุดท้ายนะครับ ทีมชาติไทยเรามีคิวเจอกับสิงคโปร์ก็มีการแถลงข่าวความพร้อม
แล้วเราในฐานะผู้รักษาประตูอะก็คือ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
มันอาจจะต้องรับ Your phone turn into silent mode.
โดยทีม ชาติไทยเนี่ยส่งมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาว
Please remain you're seated throughout the press conference Singapore.
ญี่ปุ่น กับตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คือปฏิวัติคำ
I have a privilege to have with me today
ไหมนะครับไปร่วมงาน
head coach of Thai national round two
ทางด้านของอิชิอิเนี่ยเปิดเผยครับว่าหลัง
between Thailand and Singapore.
จากจบแมตช์ที่เสมอกับ จีนทีมชาติไทยก็มี
And Lashu Mangalasi for tomorrow game and your expectations.
ช่วงเวลาให้ได้พัก แล้วก็ฟื้นฟูกันอย่างเต็มสูบเลยครับ
ครับ
ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทำได้แค่หนึ่งคะแนน ก็ถือว่าตกอยู่ในความยากลำบากนะครับ ดังนั้นเกมนี้ต้องชนะแล้วต้องยิงกระหน่ำด้วย แล้วก็ต้องลุ้นผลอีกหนึ่งคู่เรียกว่าหลายเด้งทีเดียว
คือคำถามว่ามันจะต้องยิงเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าการที่เกาหลีใต้ไปเจอกับจีนในบ้านเกาหลีใต้เองเนี่ย
อืม อืม
เขาก็น่าจะต้องเล่นเต็มที่เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมีผลกับ FIFA Ranking
ถูก
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกาหลีใต้เลือกได้สองทีมระหว่างจีนกับไทยเขาคงอยากได้ไทยเข้ารอบต่อไปมากกว่า
อันนั้นก็ตอบยาก
ก็ไม่แน่นะ
<laughs> ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่
อ่า ครับ
นะครับ คือกับการเจอกับสิงคโปร์เนี่ย อิชิอิบอกว่า คือในมุมของอิชิอินะ
ครับ
หมายถึงว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่จะคุมทีมชาติไทยเจอกับทีมที่อันดับโลกเนี่ยน้อยกว่าเรา
อืม
มากกว่าเราใช้คำว่ามากกว่าเรา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องกระหน่ำยิงให้ได้มากๆ และไม่เสียประตู เราโฟกัสที่ตัวเราเองก่อน ส่วนโอกาสในการลงสนามนะครับของธีรศิลป์แดงดาและชนาธิปสงกระสินอิชิอิก็ชัดเจนนะครับว่าคือทั้งสองคนเองเนี่ยเป็นนักเตะที่ประสบการณ์สูงอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ในต้องใช้คำว่า ยี่สิบสาม คน หากถึงเวลาและโอกาสอันเหมาะสม
เนี่ยมันเป็นดราม่าเมื่อนัดที่ผ่านมาไง
อืม
ว่าทางธีรศิลป์แดงดาเองหรือว่าชนาธิปสงกระสินเนี่ยทำไมไม่มีโอกาสได้ลง
อืม
นะครับก็อาจจะเป็นจุดนี้แหละที่ทำให้อิชิอิต้องมาตอบคำถามใน press conference ครั้งนี้
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าในแมตช์นี้จะได้ลงหรือเปล่า
อืม
นะครับส่วนปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่าตอนนี้ร่างกายเขาพร้อมแหละเป้าหมายต้องชนะครับถ้าไม่ชนะอีกคู่ก็ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผลที่จะออกมา
ถูกต้อง
ถ้ามีโอกาสได้ลงยืนตำแหน่งเฝ้าเฝ้าเสานะฮะก็จะพยายามไม่เสียประตูที่เหลือเป็นหน้าที่เพื่อนๆแล้วเพราะจะให้เติมมายิงก็กระไรอยู่
ครับผม ถูกต้อง
นะครับก็ในส่วนของอิชิอิเนี่ยถือว่ามีความชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าดูผลการแข่งขันจีนกับเกาหลีใต้เรายังมีโอกาสเข้ารอบต่อไปอันนี้คือมองกันตามทฤษฎี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็นักฟุตบอลทีมงานจะพยายามเน้นเกมรุกและไม่เสียประตูนะครับก็ต้องโฟกัสคู่ของเราให้มากกว่ามองไปที่คู่ของเกาหลีใต้กับจีน
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
อืม
เกาหลีใต้กับจีนแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกา
อืม
แต่ว่าทีมชาติไทยกับสิงคโปร์แข่งขันกัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ผลก่อนนะ
ครับผม
ถ้าเผื่อจบครึ่งแรกแล้วเกาหลีใต้จับพลัดจับผลูยิงสัก สี่ศูนย์ เนี่ยโอ้โหสนามแทบแตกนะราชมังคลาเนี่ย
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้ายังเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะอืมหนัก
เราก็จะพะวงนิดนึง
พะวงนิดหนึ่ง
อ่านะครับ แต่ว่าแน่นอน
นะ
อิชิอิถึงพยายามดึงโฟกัสของนักเตะว่าไม่ต้องสน
อ่าให้อยู่ให้อยู่กับเรา
เราโฟกัสที่เกมของเราพอ
ใช่
นะครับ
ขณะที่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ อิชิอิเนี่ยนำลูกทีมทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนลงฝึกซ้อม Official Training ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับซึ่งเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยได้เก็บภาพบรรยากาศได้ สิบห้า นาที โดยสภาพทีมทุกคนนะครับมีสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่ได้พักฟื้นร่างกายกันมาพร้อมที่จะลงสนามทุกคนสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้มีอยู่ ห้า คะแนนจาก ห้า แมตช์ครับพบกับสิงคโปร์ที่มีอยู่เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นตกรอบแน่นอนแล้วจะลงเล่นกันในวันพรุ่งนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเงื่อนไขการผ่านเข้ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายนะครับก็คือเกาหลีต้องชนะจีนเท่านั้นนะครับถ้าจีนมีแต้มเนี่ยทีมชาติไทยตกรอบทันที
อืม
ส่วนเงื่อนไขของไทยกับสิงคโปร์ครับไทยจะต้องชนะสิงคโปร์เท่านั้นและต้องยิงประตูให้มากที่สุดเพื่อแซงประตูได้เสียของจีนที่ตอนนี้เนี่ยห่างกันอยู่สามลูกนะครับหรือว่าในกรณีที่
คือจีนตอนนี้บวกแปดเราเนี่ยบวกห้า
ครับ อ่า
อืมนะครับ
ครับผมกรณีที่ลูกได้เสียเท่ากันเนี่ยก็จะวัดกันที่ประตูยิงได้
อืม
นะครับก็ต้องยิงให้ได้เยอะๆแหละนะครับอย่าลืมว่าต้องโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะครับแต่ว่าเราสามารถดูได้ก่อนนะเพราะว่าคู่นู้นเขาแข่งหกโมงเย็น
อืม ถูกต้องนะครับอ้าวเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ
ครับ
อย่างในส่วนของรามแป้งเองก็มีการเข้าไปเยี่ยมแคมป์ทีมชาติ
ครับ อืม
นะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ
ครับ
มีการพูดคุยฮะเขาบอกว่าบรรยากาศและก็สปิริตในสปิริตในทีมตอนนี้เนี่ยดีมาก
ฮะ อืม
สัมผัสได้ถึงความเชื่อมั่นเลย
ครับ
ว่าเรายังมีโอกาสเข้ารอบ แล้ววันนี้
มีอัดไหมครับมีอัดไหม
วันนี้เนี่ยยังยังไม่มียังไม่พูดถึง
ยังไม่มีเหรอ
นะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสเลี้ยงอาหารค่ำให้กับน้องๆหลังซ้อมที่โรงแรม
ครับ
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกินอิ่มนอนหลับก่อนเกมสำคัญที่คนไทยทุกคนรอคอย ได้ข่าวตอนนี้ตั๋วเนี่ยเอาไป resale กันกระหน่ำอยู่
ถูกต้องครับ
นะครับ คุณถือไว้สองใบ
ผมถือสองใบผมซื้อใบละหกร้อยกว่าบาทประมาณนี้
ตอนนี้ในโซเชียล
โซน ดับเบิลยู นะในโซเชียลตอนนี้น่าจะไปประมาณสักสามถึงสี่พัน
สองสอง โอ้โหไปแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าถ้ามองในแง่ของกระแสก็ถือว่าได้อยู่
อืม ครับ ใช่เพราะว่ามันยังมันยังมีลุ้นอยู่ไง
นะครับ อืม
นะครับถ้าเผื่อนัดที่แล้วไปแพ้เนี่ยโอ้โหนัดนี้จืดเลยนะ
ก็ถือไปราคาเดิม
ใช่ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้น
ถูกต้องครับ
นะครับ